สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก PTS ทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการแชร์หน้าจอมือถือของเรานะครับ ให้กับคู่สนทนาหรือว่าเพื่อนของเราผ่านช่องทางไลน์นะครับ เราจะแชร์หน้าจอผ่านทางไลน์นะครับ เนื่องจากว่าเรามาทำธุรกิจนะด้านของเครือข่าย มันก็จะต้องได้ใช้ในเรื่องของนะเทคโนโลยีเพื่อที่จะเป็นการประหยัดและก็เพื่อความสะดวกในด้านของการสื่อสาร เพื่อที่จะทำให้เราทำธุรกิจของเรานั้นให้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็วครับ วันนี้เรามาพบกันแล้วก็มาเรียนรู้กันในเรื่องของการแชร์หน้าจอ ซึ่งจะทำตรงนี้เป็น 7 ขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเพื่อนๆครับ เรามาดูตรงนี้นะครับว่าสิ่งแรกที่สุดนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราเข้าไปในไลน์ของเรานะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะโทรหาใครนะเพื่อนของเราชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้เราก็เข้านะครับไปในส่วนของเพื่อนสมาชิกของเราคนนั้นๆ หรือว่าคนที่เราจะสนทนาคนนั้นๆนะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าตรงนี้นะจะนะคุยกับเพื่อนชื่อว่าโอภาสดีนะครับโอภาสดีตรงนี้ จากนั้นนะเพื่อนสมาชิกเราสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีมุมขวาก็คือเหมือนกับเราโทรศัพท์แต่โทรทางไลน์นั่นเองครับ ก็จะมีลูกศรหรือว่าสัญลักษณ์ในเรื่องของโทรศัพท์ตรงนี้ เราก็นะครับจะเข้าในการกดหรือว่าโทรตรงนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่า หลังจากที่เรากดนะตรงที่ลูกศรหรือว่านะครับในเครื่องหมายของโทรศัพท์แล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะในการโทรอยู่2อย่างนะก็คือขั้นตอนที่1เราโทรแบบไม่ได้เห็นกันนะครับ ก็คือการโทรแบบโทรไลน์ธรรมดานะครับ เป็นโทรไลน์และส่วนที่ 2 ก็คือโทรในแบบวิดีโอคอลเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะมาแนะนำในการโทรแบบธรรมดาก่อนแล้วค่อยในการเปิดนะครับ เปิดในการให้เห็นหน้ากันหรือว่าคอกันนะครับ ตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับนี่คือวิธีการ ในจากนั้นนะครับหลังจากที่เราโทรไปแล้วนะครับก็จะโชว์นะครับในสัญลักษณ์ของเราในการโทรไปหาเพื่อนของเราคนนั้นนะครับที่เราโทรไปแล้วเพื่อนสมาชิกของเรานะครับรับสายนะครับเมื่อรับสายแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับก็จะเกิดภาพนี้เกิดขึ้นก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นคนโทรแล้วเพื่อนของเราก็จะได้เห็นเราเป็นอันดับแรก จากนั้นพอเพื่อนรับสายแล้วนะครับเราก็จะเห็นเพื่อนของเราด้วยนะครับที่เราได้เห็นนะเพื่อนของเราที่รับสาย จากนั้นเราก็คุยกันนะครับคุยกันไปตามปกติหลังจากที่เราต้องการที่จะแชร์หน้าจอนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับว่า ตอนนี้ในขั้นตอนนี้ก็คือการคุยโทรศัพท์ จากนั้นเราต้องการที่จะแชร์หน้าจอนะจะเห็นลูกศรชี้ตรงนี้ไหมครับว่านะจะมีรูปนะครับวิดีโอตรงนี้นะครับเราก็จะเริ่มในการแชร์หน้าจอเราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับหลังจากกดแล้วนะครับวิดีโอคอลและเพื่อนของเราในกรณีที่เปิดนะครับเปิดกล้องนะครับวิดีโออยู่เราก็สามารถเห็นนะครับในกรณีที่เพื่อนเรามีการเคลื่อนไหวอย่างไรเราก็สามารถเห็นได้แต่ตรงนี้นะเพื่อนของเราหรือว่าเรายังไม่ได้เปิดหน้าจอก็ลักษณะภาพคนนี้ก็จะเป็นภาพเบลอๆนะครับเพื่อนครับจากนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้ครับว่าเราจะแชร์หน้าจอเราจะไปที่เมนูไหนนะครับตรงนี้ในกรณีเรากับเพื่อนนะได้เห็นกันแล้วเป็นขั้นตอนที่3นะครับจากนั้นการแชร์หน้าจอของเราก็จะอยู่ที่มุมขวานะตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะครับนะก็เขียนภาษาไทยตรงนี้ด้วยครับว่าแชร์หน้าจอนะฮะจากนั้นนะเราพอเรากดหรือว่าไปแตะตรงคำว่าแชร์หน้าจอตรงนี้ก็จะมีเมนูขึ้นนะครับตรงนี้เป็นเมนูสีดำๆตรงนี้นะครับว่าเราจะแชร์ YouTube หรือว่าจะแชร์หน้าจอของเรานะครับตรงนี้เราต้องการที่จะแชร์หน้าจอของเราเพื่อนะครับจะให้เพื่อนของเราได้เห็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนของเรา เราก็มาแตะหน้าจอตรงนี้ จากนั้นนะครับหน้าต่อไปจะมีเมนูให้โชว์มาให้เรานะครับจะมีการเริ่มในการแชร์หน้าจอหรือว่ายกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าเมนูนี้นะครับไม่ปรากฏขึ้นนะเพื่อนสมาชิกครับให้นะครับ แสดงว่าไลน์ของเพื่อนนะครับสมาชิกยังไม่ได้อนุญาตให้ไลน์อัดบันทึกหรือแคปจากหน้าจอของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่เมนูนะครับที่มันโชว์ขึ้นมาเราก็ไปค้นหาที่ไลน์แล้วก็ปลดล็อกนะแล้วก็มาเริ่มต้นนะครับแล้วก็มาเข้าแชร์หน้าจอใหม่นะครับแล้วก็เมนูตรงนี้ก็จะโชว์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มนะครับคำว่าเริ่มเลยก็คือแชร์หน้าจอของเรานั่นเองนะครับเพื่อนสมาชิกครับจากนั้นนะครับหน้าจอของเรานะครับหน้าจอมือถือของเราตรงนี้ก็จะไปโชว์นะครับที่หน้าจอมือถือของเพื่อนของเรานะส่วนเพื่อนของเราเนี่ยก็จะได้เห็นอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเรานะครับจะแชร์หน้าจอนะครับเพื่อนของเราก็จะเห็นหรือเพื่อนของเราจะแชร์หน้าจอให้เราเราก็เห็นหน้าจอของเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จากนั้นเราก็เข้าไปเมนูที่เราต้องการ นะยกตัวอย่างวันนี้เราต้องการอยากจะแชร์หน้าจอในเรื่องราวของ PTS นะครับตรงนี้ในเรื่องของ P-Select ออนไลน์ของเราก็คือนะครับการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสลากดิจิตอลของ PTS นะครับเราก็ไปที่เมนูนะครับที่มันเป็นโลโก้หรือว่าเป็นลิงก์ของเราตรงนี้เราก็เข้าไปจากนั้นนะเพื่อนสมาชิกก็เข้านะครับนะ รหัสของเราตามปกตินะครับรหัส THB อะไรนะรหัสผ่านอะไรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือรหัส captcha ของเราตรงนี้เน้นย้ำหน่อยนะครับว่าให้เพื่อนสมาชิกของเราให้ใจเย็นนิดหนึ่งเนื่องจากว่าถ้าเรากดตรงนี้ปั๊บนะจะมี นะครับเมนูนะครับในเรื่องของแท็บหรือว่า แพดไอ นะครับคีย์บอร์ดหรือว่านะครับแถบที่เราจะบันทึกนะครับของเราที่หน้ามือถือของเราขึ้นมาถ้าเราพิมพ์ผิดมันก็จะแก้ยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าจะมีสัญลักษณ์ในการแชร์หน้าจอตรงนี้นะครับเพื่อนครับนะสัญลักษณ์แชร์หน้าจอตรงนี้มันจะไปบังในเรื่องของการลบนะครับเพราะฉะนั้นให้เราใจเย็นๆนะพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้ลบนะจะทำให้เราไม่เสียเวลานะครับตรงนี้จากนั้นเราก็เข้านะครับไปหน้านะครับเมนูที่เราจะต้องการแชร์หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการแชร์จากนั้นวันนี้เรามาทำธุรกิจเราต้องการแชร์ในเรื่องราวของสลากนะครับเราก็ไปที่เมนู3ขีดของเรานะครับตรงที่ลูกศรชี้ จากนั้นขั้นตอนที่ 5 ก็จะไปเมนูที่เราต้องการที่จะแชร์นะครับตรงนี้เราต้องการแชร์อะไรเราต้องการแชร์สลากของเราที่เราต้องการให้เพื่อนของเราได้เห็นว่าจะนะเพื่อนของเรามีความต้องการสลากอะไรนะครับหมายเลขอะไรที่เพื่อนของเราต้องการอยากจะ ได้ลอตเตอรี่หรือเรากำลังแนะนำเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนของเรานะครับกำลังอยากเรียนรู้ในเรื่องราวของการซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นเราก็ไปเมนูนี้จากนั้นเมนูนี้ก็โชว์ขึ้นมานะครับโชว์ขึ้นมาปั๊บเรานะครับก็ไปค้นนะครับลอตเตอรี่ของเราหรือว่าสลากดิจิตอลของเราโดยการค้นอย่างไรนะครับก็จะมีแถบตัวเลขให้ใส่ลงไปนะครับยกตัวอย่างตรงนี้เรานะครับเลือกหรือว่าเพื่อนของเราต้องการอยากได้สลากหรือว่าลอตเตอรี่นะครับนะหมายเลข544จากนั้นหลังจากที่เราได้พิมพ์544ลงไปแล้วเราก็กดค้นจากค้นปั๊บนะครับโปรแกรมหรือว่าระบบของเราก็จะรันไปหาเลขท้าย3ตัว544ก็จะปรากฏขึ้นจากเราปรากฏขึ้นแล้วสมมุติว่าเพื่อนของเราต้องการที่อยากจะซื้อ นะครับนะถ้าเพื่อนของเราต้องการอยากจะซื้อต้องการอยากได้เลขนี้เราก็นะครับไหลหรือว่าเลื่อนขึ้นไปนะครับให้เพื่อนเราได้เห็นว่าต้องการเลขอะไรสมมุติว่าเพื่อนของเราต้องการเลขนี้ละนะครับ878544เราก็จะกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากซื้อแล้วก็นะครับหมดกระบวนการในเรื่องของการนะครับซื้อหรือว่าการกดซื้อสลากในการสาธิตตรงนี้จากนั้นสลากของเราเราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะส่งสลากใบนั้นให้กับเพื่อนของเราหรือว่าลูกค้า นะครับหรือว่าสาธิตว่าวันนี้เราสาธิตว่าสลากของเราไปอยู่ตรงไหนจากการที่ซื้อเราก็ไปกดที่ลอตเตอรี่ของฉันตรงนี้เป็นขั้นตอนที่6นะครับจาก ลอตเตอรี่ของฉันตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็จะมีเมนูนะครับของลอตเตอรี่ของฉันเกิดขึ้นจากนั้นสลากเราซื้อกี่ใบนะครับก็จะไปโชว์อยู่ตรงนี้แล้วสลากตรงนั้นก็จะหายจากระบบเมื่อเราที่เราไปเลือกเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็มาโชว์ตรงนี้แล้วเราจะนะครับทำสลากตรงนี้หรือว่าเพื่อนของเราซื้อสลากตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะส่งอย่างไรเราก็เอามือไปแตะนะครับเราก็เอามือไปแตะ นะเราก็เอามือไปแตะที่นะครับ นะครับตรงที่สลากนี้นะครับพอแตะปั๊บนะครับพอแตะปั๊บก็จะมีเมนูใหม่ขึ้นมานะครับก็จะมีเมนูใหม่ขึ้นมานะซึ่งเมนูนี้ขึ้นมาปั๊บนะครับเราก็สามารถที่จะไปแชร์รูปของเราในตรงนี้ให้กับเพื่อนของเราพอไปแตะตรงนี้ปั๊บนะครับก็จะมีเมนูใหม่ขึ้นมาให้เราแชร์ตรงนี้เราต้องการที่จะแชร์ในนะครับระบบ LINE หรือว่า แซทหรือว่าแสดงเมนูอื่นๆที่เราต้องการที่อยากจะส่งให้กับเพื่อนของเราเราก็สามารถที่จะเลือกเพิ่มเติมตรงนี้ได้จากนั้นนะครับเพื่อนครับจากนั้นเราก็จะนะครับแชร์ไปทาง LINE เราก็สามารถกดไปเลือกนะเพื่อนของเราที่มีชื่อตรงนี้นะครับเราก็กดแตะไปแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็กดแชร์นะหลังจากที่เรากดแชร์แล้วนะครับ สลากหรือว่าลอตเตอรี่ที่เราได้เลือกซื้อเมื่อกี้ที่อยู่ในลอตเตอรี่ของฉันมันก็จะนะครับนะวิ่งหรือว่าไปโชว์ที่หน้านะครับไลน์ของเพื่อนของเรานะครับยกตัวอย่างตรงนี้นะครับจากนั้นหลังจากตรงนี้ก็เป็นการสิ้นสุดในการสาธิตหรือว่าในการส่งนะครับสลากหรือว่าสินค้าของเราให้กับเพื่อนจากนั้นเราก็จะออกจากหน้าจอโดยการที่เราไปแตะนะครับตรงที่สี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้สีแดงๆปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับในวงกลมจากนั้นก็ถือว่าเป็นการจบหรือว่าสิ้นสุดนะครับจากการสิ้นสุดแล้วนะก็คือการแชร์หน้าจอของเราเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่นะการสนทนาในห้องแรกของเราจากนั้นเราก็นะครับไปที่กาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับกาเครื่องหมายกากบาทสีแดงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนของการแชร์หน้าจออย่างสมบูรณ์นี้ก็คือเป็นการขั้นตอนนะครับการแชร์หน้าจอให้กับคู่สนทนาผ่านช่องทางไลน์นะนี่คือเป็นวิธีการนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเมื่อเราเข้ามาทำธุรกิจนี้เราก็นะครับนะสามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็เพื่อความสะดวกในการทำธุรกิจตรงนี้วันนี้เราก็คงจะนะครับนะให้ข้อมูลและวิธีการในรูปแบบในการทำประมาณนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ก็ขอให้พบกันใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ